สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ แอดมินโอ๊ตเองก็ไปตลาดมาแล้วนะครับ มาดูซิว่าแอดมินโอ๊ตจะได้อะไรมาบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เป็นของหวานนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ มีข้าวเหนียวมูนนะครับ หลากสี สี่สีด้วยกันนะครับ ก็เป็นสีจากธรรมชาตินะครับ เป็นข้าวเหนียวทุเรียนของโปรดนะครับ นานๆทานทีนะครับ เพราะว่าก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ บางที่ก็ขาย 40 แล้วก็บางที่ก็ขาย 80 มากกว่านี้นะครับ บางที่ก็ขาย 100 120 เลยนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็จานนี้นะครับ ไว้เป็นของหวาน ส่วนของคาวอาหารก็จะเป็นอาหารที่โอ๊ตชอบที่สุดก็คือ ยำหน่อไม้นะครับ ยำหน่อไม้ นี่เลยนะครับ แต่ใบแมงลักเมื่อกี้นะครับ แกะไปให้แม่ไปทำอาหารนะครับ แม่บอกว่าแม่จะแก๋งบ่านน้อยนะครับ ซึ่งก็คือบวบนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้เนื้อนะครับ เนื้อแดงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นหมูนะครับ เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ แล้วก็น่าจะทาสีนะคะ เป็นสีแดงน่าทานอีกขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะครับ 10 บาทเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ข้าวก่ำนะครับ เป็นข้าวสีดำแบบนี้นะครับ ก็เป็นเมนูอาหารเช้าของโอ๊ตเองนะครับ ซึ่งก็อันนี้ 10 บาท 20 บาท 10 บาท <laughs> ประมาณ 10 30 40 50 นะครับ 50 บาท มื้อเช้านี้นะครับ วันนี้นะครับ ไม่ทานอาหารของแม่นะครับ ทานมื้อเที่ยงนะครับ อันนี้ก็เท่ากับว่า 100 บาท โอ้โห มื้อเดียวหมดไป 100 บาทเลยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะแกะออกมาตกแต่งให้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเมนูอาหารเช้าของแอดมินโอ๊ตนะครับ ก็ในส่วนของตัวน้ำพริกหนุ่มนี้นะครับ 10 บาท โอ๊ตแบ่งครึ่งเดียวเองนะครับ เพราะว่าทานไม่หมดแน่นอนนะครับ ทีนี้ข้าวเหนียวทุเรียนมีตรงข้างล่างนี่นะครับ ซ่อนให้มันพูนขึ้นมานะครับ ปรากฏว่า โอ้โห เยอะจังเลย โอ๊ตว่ามันเยอะเกินไปนะครับ โอ๊ตไม่เคยทานอะไร คือแบบถ้าเป็นข้าวเหนียวทุเรียนโอ๊ตไม่เคยทานเยอะขนาดนี้นะครับ โอ๊ตก็จะเก็บแบ่งทานแค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับ แบ่งอันนี้เอาไว้ไปทานกับ มะม่วงที่เหลือนะครับ จากเมื่อวานนะครับ ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ สามก้อนพอนะครับ สีขาวไม่ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราดตัวนี้ไปเลยนะครับ เป็นสมัยนี้นะครับ ทุเรียนนะครับ เขาก็แยกนะครับ แม่ค้าก็แยกไว้ ไม่ได้เอารวมกับน้ำกะทิในส่วนแบบโบราณนะครับ ยายโอ๊ตเวลาทำเนี่ย ก็จะเอาใส่ไปเลยนะครับ ไม่ได้แยกไว้แบบนี้เนาะ มันก็อาจจะเก็บได้ไม่นานนะครับ ก็ถือว่าเป็นความชาญฉลาดของคนแม่ค้านะครับ ยุคใหม่นะครับ โอ๊ตก็จะแบ่งทานแค่นี้นะครับ ซึ่งก็จะเละไหมเนี่ย สวยงามไหม ก็เดี๋ยวถ่ายรูปขึ้นปกนะครับ ส่วนนี้นะครับ โอ๊ตคิดว่าแค่ขนมหวานนี้นะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนก็น่าจะอิ่มแล้ว อันนี้คงเก็บไว้ทานตอนสายๆ อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ไหวแน่เลย เดี๋ยวจะอ้วนนะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ 57 ลดลงมาแล้วนะครับ 57.5 นะครับ ก็จะพยายามให้ถึง 55 ให้ได้เลยนะครับ <laughs> ลดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารเมนูมื้อเช้าสำหรับแอดมินโอ๊ตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปแว้นในช่องต่างๆ ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ประมาณนี้นะครับ แบบอาหารพื้นเมืองแล้วก็อาหารเป็นขนมหวานนะครับ เมนูเพิ่มความอ้วนเลยทีเดียว ครับ ก็ไดเอทไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันหิวมากนะครับ ชอบนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ ก็เป็นคลิปเบาๆ นะครับ เป็นคลิปของแอดมินนะครับ แอดมินโอ๊ตนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety สวัสดีครับ